คุณอาทิตย์คำถามที่2นะคะ บอกว่าถ้ากรณีเรานั่งสมาธิสามารถเอาหลังชิดกำแพงได้ไหม เพราะถ้านั่งหลังไม่ชิดกำแพงจะกังวลกับอิริยาบถในการนั่งให้หลังตรงครับ
คืออย่างผมเองเนี่ย ก็ บางทีคือพอมีปัญหาเรื่องหลังอะนะอายุอะไร <laughs> มันก็ นั่งพิงเหมือนกันนะแต่บางทีถ้ารู้สึกว่าวันไหนไม่ได้ปวดหลังอะไรก็ นั่ง หยัดตัวอยู่ได้ก็นั่งไปนะ ผมก็มีไอ้ตัวที่นั่ง Memory Foam ที่มาช่วยค้ำให้หลังมันนั่งตรงได้มากขึ้น อันนี้ก็ อยู่ในห้องพระ แต่ถ้าอยู่ตามสถานที่อื่นๆอะไรเนี่ย ก็เอน พิงพนักไปให้คอตั้งหลังตรงได้ มันไม่ใช่เรื่องผิด มันไม่ใช่เรื่องที่ เอ๊ะ เราทำนอกกติกาอะไรหรือเปล่านะ เอาแค่ว่าถ้า เราสามารถอยู่ในท่านั่งคอตั้งหลังตรงได้อย่างมีสติ แล้วก็รู้สึกถึงลมเข้าออกได้สะดวก อันนี้มันได้หมดนะครับ